อาการทุเรียนใบเหลืองส่ออาการป่วย แก้ไขได้ก่อนสายเกินไป วันนี้นะคะ แพรจะมาพูดถึง 3 สาเหตุหลักๆนะคะ ที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยมีอาการใบเหลืองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร เรามโนไปเองว่าเอ๊ะอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะทำให้เรานะคะ เสียเงินไปกับการซื้อยาอาจจะเป็นหลักพันหรืออาจจะเป็นหลักหมื่นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อาจจะทำให้ต้นทุเรียนนะคะน็อกยาตาย อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็อาจจะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยน็อกยาตายไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพอแพรจะบอกว่ามันจะมี 3 สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยเกิดอาการใบเหลือง สาเหตุที่1นะคะ ก็คือเกิดจากการดูแลและก็สภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม สาเหตุที่ 2 เกิดจากโรคและก็แมลง สาเหตุที่3นะคะ เกิดจากอาการขาดธาตุอาหารนะคะ เดี๋ยวพอแพรอธิบาย 3 สาเหตุนี้เสร็จอะแพรอยากให้ทุกคนนะคะ ไล่เช็คไปทีละ step อย่างเรื่อยๆนะคะ ไล่เช็คทีละนิด ทุกคนก็จะเจอสาเหตุของปัญหานะคะ แล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะจะเป็นวิธีดูเบื้องต้นนะคะ อันแรกเลยนะคะ เกิดจากการดูแลและสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม ทุกคนทราบไหมเอ่ย อันนี้มีคำถามเข้ามาในเพจเยอะนะคะ แล้วแพรก็รวบรวมคำถามเอามาตอบคำถามในคลิปนี้ อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกต้นทุเรียนก็คือ 24 องศาถึง 35 องศานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าต้นทุเรียนเนี่ยอยู่ในสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเป็นเวลานานนะคะ จะเกิดอาการใบเหลือง แล้วก็ใบเนี่ยก็จะร่วงหมดต้น แล้วก็จะตายในที่สุดนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้พวกอากาศหนาวเนี่ยจะมีทางภาคอาจจะเป็นอีสานตอนบน ภาคเหนืออะไรเงี้ยภาคใต้จะไม่ค่อยประสบพบเจอนะคะ เรื่องอากาศหนาวเจอแต่เรื่องอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุเรียนนะคะ อยู่ในอุณหภูมิที่มากกว่า 40 องศาเนี่ยเป็นเวลานานก็จะก่อให้เกิดอาการใบเหลืองนั่นเอง โดยเฉพาะในทุเรียนเล็กนะคะ เราก็เลยควรที่จะทำเขาเรียกอะไรที่บังแดดไว้ให้กับทุเรียนเล็กนะคะ ทุเรียนเล็กถามว่าทุเรียนเล็กคืออายุกี่เดือนจนถึงกี่ปี ทุเรียนเล็กก็คืออายุนับตั้งแต่ปลูกจนถึงอายุ1 ปีครึ่งถึง2 ปี เราต้องดูพุ่มดูขนาดลำต้นเขาด้วย อันนี้ก็จะจัดเป็นทุเรียนเล็กนะคะ ส่วนไอเดียการทำที่บังแดดนะคะ ไปหาได้ดูในแฟนเพจเลย แพรทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ทุกคนลองไล่หาดูนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวแพรทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันใต้คอมเมนต์เนาะ โอเค แล้วก็ การดูแลทีนี้ก็เป็นเรื่องของการปลูกนะคะ การปลูกก็สำคัญ ถ้าลูกค้าเปิดถุงออกมาเนี่ย เอางี้แล้วกันร้านแพรนะคะ แพรจะไม่บอกว่าไม่มีรากขดค่ะ มันอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่โอกาสน้อยค่ะ ที่จะเจอรากขดเพราะเราตัดทิ้ง เวลาเราเปลี่ยนถุงเนี่ยเราก็จะตัดทิ้งตัดทิ้งตลอดเลย ส่วนถ้ามันอยู่ถุงเบอร์เล็กเนี่ยอายุมันยังไม่ถึง1ปีอ่ะมันจะมักจะไม่มีรากขดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเจอเปิดออกมาแล้วเจอรากขดให้ลูกค้าตัดออกเลย อย่างที่แพรบอกนะคะรากขดไม่ได้ทำให้ต้นทุเรียนตาย แต่ว่าทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยเติบโตได้ช้า เพราะฉะนั้นตัดออกเลยค่ะนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะคะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเหมือนเวลาเราปลูกต้นทุเรียนเนี่ย แพรแนะนำว่าไม่ต้องเอาปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมเลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะลองจริงๆแนะนำให้เป็นพวกอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีนะคะ ให้ใส่ไปเพราะพวกนี้เขาจะมีความเค็มน้อยนะคะ แล้วก็พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยแพรแนะนำนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำก็ไม่เป็นไรนะคะ แพรแค่แนะนำเฉยๆว่า อย่าใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยเขาเป็นแก๊สใช่ไหมพอเขาเข้าไปอยู่ใต้ดินเนี่ยแก๊สเนี้ยจะก่อให้เกิดความร้อน อาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่ต่อยอดหรือว่ารุนแรงสุดเลยก็คืออาจจะทำให้ต้นทุเรียนตายนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการรดน้ำสำคัญเหมือนกันนะคะ การรดน้ำเนี่ยในระยะแรกที่เราลงปลูกเนี่ยเราควรที่จะรดน้ำทุกวัน เพื่อที่ให้เขาเนี่ยนะคะปรับสภาพจากเรือนเพาะชำปรับสภาพจากใต้สลินนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะ เว้นระยะเป็นแบบวันเว้นวัน แต่ในกรณีที่บ้านลูกค้านะคะ มีอากาศร้อนมาก เราก็ควรที่จะรดทุกวัน เพราะว่าต้นทุเรียนเล็กเนี่ย คือรากเขาอะค่ะยังไม่ฝังลึกลงไปใต้ดิน เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะหาน้ำใต้ดินเนี่ยกินเองได้ เพราะฉะนั้นเราคนปลูก <laughs> เราก็ต้องเสิร์ฟให้เขากินนะคะ ในขณะที่เขายังเป็นต้นเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะลองเช็คดูแบบที่แพรพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีละ step ค่อยๆเช็คนะคะ ถ้าเกิดว่า ดูว่าเราอะพลาดอะไรไปไหม แต่ถ้าคิดว่าก็ไม่พลาดนะ เราก็ทำแบบผมก็ทำแบบที่น้องแพรบอกทุกอย่างเลย แต่มันก็ยังเกิดอาการใบเหลืองอยู่ ทีนี้เราก็จะไปดูกันที่สาเหตุที่2เลยค่ะ สาเหตุที่2นะคะ เกิดจากโรคและแมลงนั่นเองนะคะ อันนี้สามารถสังเกตได้ง่าย ๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ย จะทิ้งร่องรอยเอาไว้ เราจะมองเห็นตัวการของเขาได้เลยนะคะ แพรจะยกตัวอย่างนะคะโรคที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหาสำหรับชาวสวนทุเรียนมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเชื้อราไฟทอปธอร่านั่นเองนะคะ ถ้าพบว่ามีอาการใบเหลืองนะคะ แล้วก็มีอาการเป็นแผลที่ลำต้นมีน้ำเยิ้มๆผสมร่วมด้วยนะคะ ก็อาจจะคาดได้ว่าเป็นเชื้อราไฟทอปธอร่าแต่ในกรณีที่เชื้อราไฟทอปธอร่านะคะ เข้าสู่ระบบรากแล้วนะคะ จะมีอาการใบเหลืองทั้งต้นเลย หรืออาจจะเหี่ยวๆไม่ไหม้ใบเหลืองๆเหี่ยวๆไม่ไหม้ผสมรวมกันอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะคาดได้ว่าเป็นเชื้อราไฟทอปธอร่าเหมือนกันนะคะ ในกรณีนี้นะคะ แพรจะแนะนำให้ใช้เป็นชีวภัณฑ์คือไตรโคโดมานั่นเองนะคะ ข้อดีของไตรโคโดมานะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ป้องกันเรื่องเชื้อราไฟทอปธอร่านะคะ ยังป้องกันโรคพืชอื่นๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือแมลงนะคะ ถ้าเกิดว่าใบเหลืองที่เกิดจากแมลงเนี่ย เราจะมองเห็นตัวการของเขาได้เลยนะคะ มองสังเกตได้ง่ายๆเลย แมลงที่เป็นศัตรูสำหรับทุเรียนเนี่ยก็จะได้แก่เพลี้ยหอย เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยไฟนะคะ วันนี้นะแพรมีเพลี้ยหอยมาให้ทุกคนดูว่ามันจะมีแล้วเนี่ยใบจะเป็นด่างๆอย่างนี้ ในใบแก่นะคะ นี่คือใบแก่ จะมีอาการแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นตัวแบบนี้เลย กลมๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าเป็นจุดดำๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย คือเขาตายแล้วนะคะ แต่ถ้ายังเป็นจุดสีเขาเรียกว่าอะไรอะครีมๆน้ำตาลอ่อนๆแบบเนี้ย แสดงว่ายังไม่ตาย หรือแม้กระทั่งเห็นไหมจุดเนี้ย เนี่ยจุดนี้ จุดนี้ มันมีทั้งสีครีมแล้วก็สีดำผสมรวมกันแสดงว่าเขาตายแล้ว ขอแค่ให้มีจุดดำๆสักนิดในตัวเขาอะก็ถือว่าเขาตายแล้วนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพอเรารักษาหายจนเป็นใบเขาเรียกว่าอะไรจนมันตายหมดเป็นสีดำทั้งหมดเนี่ย ใบเขานะคะ ที่เหลืองๆด่างๆเนี่ยเขาจะค่อยคืนนะคะ คืนกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ยังมีเรื่องอะไรอะเพลี้ยไก่แจ้ เดี๋ยวเพลี้ยไก่แจ้แพรจะแปะรูปไว้ตรงนี้นะคะ ให้ดูข้างๆว่าเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยจะเป็นยังไงจะเห็นเป็นตัวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เพลี้ยไฟแพรก็จะแปะรูปเอาไว้นะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะรูปไว้ให้ ยกเว้นแต่เพลี้ยไฟที่มาดูดน้ำเลี้ยงตอนยังเป็นยอดอ่อนนะคะ เพลี้ยไฟที่มาดูดน้ำเลี้ยงตอนยังเป็นยอดอ่อนเนี่ย เราจะมองไม่เห็นตัวเขานะคะ มองไม่เห็นเลย แต่ว่าลักษณะเนี่ยก็คือมันจะเกิดอาการ ใบเหลืองๆด่างๆ ตอนเป็นใบเพสลาดนะคะ ตอนใบเพสลาดเนี่ยจะมีอาการเหลืองๆด่างๆ ตอนใบเพสลาด แต่ว่าเดี๋ยวพอใบแก่เนี่ยเขาก็จะหายไปเองนะคะ อันนี้แก้ไขไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวพอใบแก่เขาจะหายไปเอง ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่แค่ใบเขาจะไม่สวยเงาแวววับแบบใบปกติที่ไม่ได้ผ่านการโดนเพลี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้ ส่วนตารางการใช้ยากับพวกศัตรูพืชต่างๆ ในทุเรียนเนี่ย เดี๋ยวแพรจะทิ้งตารางการใช้ยาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวเลื่อนลงไปดูใต้คอมเมนต์เนาะ โอเคค่ะ ถ้าเราลองเช็คแล้วว่า เกิดจากการดูแลและสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม เกิดจากโรคและแมลงก็ยังไม่ใช่ เราก็จะไปดูกันที่สาเหตุที่ 3 กันเลยค่ะ สาเหตุที่ 3 นะคะ ก็คือสาเหตุของการขาดธาตุอาหารนั่นเองนะคะสำหรับทุเรียนนะคะ จะมีอาการอยู่ 3-4 อาการดังนี้นะคะ 1 ก็คืออาการขาดธาตุเหล็กหรือว่า ธาตุแมงกานีสนั่นเองนะคะ ลักษณะใบนะคะ ก็จะใบเพสลาดนะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยทุกคน ใบนะคะจะเป็นสีเหลืองๆซีดๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเส้นใบจะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวทุกคนแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะคะแพรจะค้างไว้ก่อน อันต่อไปนะคะเป็นอาการขาดแมกนีเซียมนะคะ ใบแก่จะมีลักษณะแบบนี้ ใบแก่นะ เนี่ย มีสีเหลืองด่างๆ ตรงบริเวณนี้ด่างๆแบบนี้ อันนี้เราก็จะคาดการณ์ได้ว่าเขาเนี่ยขาดแมกนีเซียมนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอาการขาดซิงค์หรือว่าสังกะสีนั่นเองนะคะ อาการขาดซิงค์หรือสังกะสีเนี่ย จะสังเกตได้ง่าย เพราะว่าขอบใบเขาจะเป็นคลื่นเป็นหยิกๆแบบนี้เลยนะคะ อาการนะคะก็อาจจะคล้ายๆอะไรนะเพี้ยไฟมาดูดน้ำเลี้ยงตอนเป็นยอดอ่อนอะแต่ว่าเพี้ยไฟมาดูดน้ำเลี้ยงตอนเป็นยอดอ่อนนะคะ พอใบแก่มันจะดีขึ้นใช่ไหมมันจะหายไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าขาดซิงค์เนี่ยหรือสังกะสี พอใบแก่เขายังเป็นอย่างนี้ค่ะเขาจะไม่ดีขึ้นนะคะ อาการก็ยังจะเป็นเหลืองๆด่างๆขอบใบหยิกๆงอๆแบบนี้นะคะ นี่จะเรียงให้ดู มองเห็นไหมคะช่างตากล้อง อันนี้คืออาการขาดเหล็กหรือแมงกานีสขาดแมกนีเซียม ขาดซิงค์นะคะ ยกตัวอย่างแบบคร่าวๆแพรอุตส่าห์ไปเด็ดจากต้นทุเรียนของแพรมานะเนี่ย <laughs> ส่วนวิธีแก้ไขนะคะ อาการขาดธาตุอาหารแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถ walk in ไปร้านขายยาเกษตรได้เลย แล้วก็บอกเขาว่าผมขอซื้อธาตุอาหารรวมครับ ที่มีทั้งเหล็กแมงกานีสแมกนีเซียม แล้วก็ซิงค์แล้วก็เอามาฉีดได้เลยนะคะ เอามาให้ทางใบนะคะ อัตราการใช้ก็ดูข้างขวดนะคะ ปริมาณความถี่การใช้ก็คือเขาจะมีระบุไว้ตรงฉลากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็เยอะมากๆเลย แพรอยากจะให้ทุกคนนะคะ ไล่เช็คลองเช็คไปดูทีละ step นะคะ แนะนำให้เอากระดาษกับปากกาเนี่ยมาจดเอาไว้เลย แล้วก็ลอง list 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 เป็นข้อๆนะคะ ทุกคนจะได้วิเคราะห์ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนนะคะ จะได้เจอปัญหาที่ถูกต้องแก้ได้ตรงจุดนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาเยอะมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิปนี้ แพรหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนเลยที่กำลังทำสวนทุเรียนอยู่ ไม่ใช่แค่มีประโยชน์สำหรับลูกค้าแพรคนเดียวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ทรัพย์สินที่งอกเงยได้ให้เราช่วยดูแลจตุพลพันไม้ สวัสดีค่ะ